ดื้อ ดื้อจริงๆใดๆคือไม่อยากนอนโรงพยาบาลจริงๆเขาก็ไม่อยากให้แบบ ออกจากโรงพยาบาลแหละหมอก็ยังแบบไม่นี่ แต่ใดๆคือนางกลัวผีทุกคนแล้วมีงอน ผู้จัดการแบบว่า เออนึกว่าจะไปหาหมอเฉยๆแต่ดันไปแอดมิดอะไรอย่างเงี้ยเอ็นดูประเด็นคือที่ไม่อยากนอนโรงพยาบาลเพราะว่ากลัวผี เซียนพระกลัวผีทุกคน บุ๋มถึงว่าเอาไปทั้งโบสถ์เอาไปทั้งวัดพระเอาไปทั้งวัด <laughs> ก็กลัวคนคนนี้ อืม เอ็นดูอ่ะ นางน่ารัก คือเหมือน feel แบบอัดอั้นยังไงไม่รู้คุยเก่งเก่งพูดเก่งมากไอ้เราก็ฟังเพลินด้วยฟังไปยิ้มไปหัวเราะไปอืม น่ารักอ่ะเวลาเขาแบบมันมันก็แบบเป็นมุมผ่อนคลายเนาะทุกคน เป็นมุมผ่อนคลายแบบฟังสบายสบายชิวๆเฮฮาปาร์ตี้เพื่อนฝูงคุยกันอะไรอย่างเงี้ย น่ารักดี
ชุดเออชุดทหารคุณโดนหลอก พี่จะ โอ้มันขึ้นสีแดงเลยอะ
พี่จ๋าไปแล้วเหรอพี่จ๋าหลับเหรอพี่
เมื่อพี่ตากำลัง ประกอบเครื่องกรอง
อืม
เดี๋ยวคุณดนเดี๋ยวเอาเครื่องกรองไปไว้หน้าห้องนะคะ
พี่ตาไอ
พี่ตาน้องเรียก
พี่ไอ ไม่คุยกับพี่อ่ะ
เอา
พี่ตาแกไม่ไม่กินกาแฟเพราะอะไรนะ
ว่า ก็มันสี่โมงเย็นแล้วทุกคนเอาลองลองคุณโดนพาเข้าอเมซ
อ๋อ ไม่เราต้องถามถามถามแค่เนี้ยว่าพี่ตาไม่กินกาแฟเพราะอะไร
เพราะมันสี่ทุ่มสี่โมงเย็นแล้วไงเดี๋ยวนอนไม่หลับ
อ๋อแล้วกินอะไรถึงจะนอนหลับ
พี่ตาน้องค่ะมากินอะไรถึงเอามาโชว์น้องไหมล่ะ กินของที่ทุกคนก็รู้ หลับแน่
ไม่หลับ
เขาบอกว่าชุดทหารน่าสงสารกว่าเพื่อน
เดินก่อน แม่กฐินบอกคิดถึงนุกอะ
นุ้งไหนคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอกันแล้ว
แม่ไม่รู้บอกหน่อยรู้อะไร
แม่ไม่รู้แม่กฐินอีกแล้ว
เราไปเอารูปผู้ใดมา
คุณนนท์พาพี่ตาไปโรงพยาบาลเนี่ยว่ะ
เราไปเอารูปผู้ใดมาขึ้นเป็นรูปหน้าโปเนี่ยไม่ใช่กระทินนี่ หึ
รูปเขาไง
ใช่น้ำมีฟองหลับสบายลูกน้ำเจ๋ง
เบิ่งก่อน อ๋อ เออเออเออรูปแม่แกนึกว่าพยาบาล
ไม่รูปเขานั่นแหละไม่ใช่รูปแม่เขา
พี่ได้ก็เป็นไรพี่
เป็นเหมือนนุกเลยอาการเดียวกันแต่ไม่ยอมไปโรงพยาบาล
เนี่ยพี่จะพากลับไปพี่นุกไม่ให้พี่พาไป
เอา
จะพาไปไหนโอ๊ตบอกคุณ
บ่หอโรงพยาบาลนี่
อะไรนะ
บ่หอโรงพยาบาล
เขาก็ไปถึงปวดหลังก็บอกเขาปวดหลังด้วยก็
โยศอย่า อย่า อย่า
<laughs> กลับมาหลังหายนะเจอไอเหมือนเดิมเลยไอดังกว่า
อย่าไป
อย่าไปคนเดียวอย่าไปคนเดียว
เดิม <laughs> เฮ้ยคุณกลับมาแล้วนี่ว่า
กำลัง
กำลังอ่ะ มิมิวพาดนกับตะไปด้วยกันอีกรอบเลยค่ะได้ได้เดี๋ยวพี่พาไปเอง เต็มตัวนะ
อย่าให้โอ๊ตพาไปค่ะทุกคน
พี่นุ๊กให้แกไปกินยาไว้ก่อนเด้อ
อืม
พี่ให้กินแล้ว
ให้แกกินยาอันที่ที่ ที่พี่ซื้อซื้อมาให้นุ๊กไหมไอยาแบนๆน่ะ
ใช่แต่ว่ากินยาแต่ว่าจริงๆอ่ะถ้า ถ้าได้ admit คู่กันทั้งนุกทั้งพี่ตาคงดีอ่ะ
เอ้าแล้วจะโอ้แต่นุ๊กไม่แอดแล้วนะ นุ๊กออกมาแล้ว
นุกต้องพาพี่ตาไปสิไปอยู่เป็นเพื่อนพี่ตาไง
นุกอย่าดื้อนะต้องกินยานะ
อยู่คนละห้อง
โอ้ยโอ๊ต
เนี่ยเขาเกลียดพี่อ่านให้นุกฟัง นุกดื้อมากลูกเขาพูดอยู่
เอาจริงนะครับทำไมสาเหตุทำไมผมถึงไม่ไม่อยากไปนอนโรงพยาบาลเพราะอะไรรู้ไหม
กลัวผี
ผมกลัวผีจริงๆจังๆผมฟังเดอะโกสมาเยอะแล้วแบบไอ้พวกประเภทที่ว่าคนนึงไปนอนเฝ้าอย่างพี่ป๊อปไปนอนเฝ้าเนี่ยแม่งนอนไปสามวินาทีรับโกนขอดขอดแล้ว
นุกก็ดูหนังเรื่องนี้แน่เลยที่แดนเป็นพระเอกอ่ะ
ไม่ ผมฟังเดอะโกสพี่
โหหนักเลยท่านั้นอ่ะ
แล้ว แล้วผีมันจะไม่มากวนคนที่ไปนอนเฝ้าเลยเว้ยมันมันจะทำให้คนที่นอนเฝ้านอนสบายเลยแต่เราอะเราจะเห็นคนเดียวอะ
พี่เล่าให้ทุกคนฟังแบบที่นุกเล่าเลยเพราะว่าพี่ถอดคำพูดนุกมาเลย
กลัว
เปิดผ้าม่านก็ไม่ได้ทุกคน
แล้ว พี่ดูเปิดผ้าม่านแม่งพี่พี่จะไปเปิดได้ยังไงมันเป็นโรงพยาบาลเก่าข้างหลังอะ
ไม่แต่พาเราเต็มแต่พาเราเต็มคอเลยนะ
แล้วผมก็ไม่ เต็มคออยู่ก็ไอเอาอยู่ห้องเนี่ยหลวงพ่อคูณเนี่ยเฝ้าทรัพย์สมบัติแต่ที่เอาไปด้วย
อย่าให้รู้นะเอาไปทั้งกล้องอะโรงพยาบาลอะได้ถือไปทั้งกล้องไหมมันถือมาให้เอดูอะได้เอาไปหมดเลย
มันกลัว แล้วแล้วเรา หรือว่าเราเปิดเปิดหน้าต่างไปแล้วอ่ะพี่เห็นน่ะ ที่พี่เห็นนะพี่นกมันเป็นเก่าๆเว้ย
ไม่บ้านคนน่ะนุกแค่ปีเดียวอ่ะผีก็เก่าแล้วไม่ใช่โรงพยาบาลเหมือนกัน
ไม่ใช่บ้านคน
มันไม่ได้เก่าแบบนั้น
แล้วใครจะเป็น
นี่นี่ถ้าสมมติว่ามีละครเข้ามาเป็นหนังผีนี่รับไหม
รับ
คิดดูก่อน
รับ มันท้าทายคุณโดน
ไม่แต่ถ้าแต่ถ้าการถ่ายละครถ่ายหนังอ่ะมันถ่ายไปกันเป็นสิบคนยี่สิบคนมันไม่กลัว
แต่เวลากลับบ้านเขาอาจจะตามมาก็ได้นะ
ก็ตามก็ผมก็อยู่กับพี่อ่ะ
อืม
พี่
ไม่มีหรอกคิดมาก
ก็บอกแล้วไงว่าพี่ไปนั่งเฝ้านุกแบบไม่ติดตา
แต่ขออย่างเดียวกันแต่ขออย่างเดียว ขออย่างเดียวการเล่นหนังเล่นละครถ้าเกิดจะเล่นเรื่องผีน่ะ ผมจะไม่รับเลยถ้าเกิดให้ผมไปนอนในโรงกลับไปจับไปเคาะโรงอะผมไม่ชอบโรงผมกลัวมาก
อืมโรงแรมได้ไหมนั่งนอนโรงแรมเงี้ยได้ไหม
โรงแรมอันนี้ชอบเลยทางถนัด